พี่น้องเบิ่งเส้นขนมจีนเด้อไทยใกล้ๆพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ มึงดูค่ะความยืด ความยืดความเด้งความนุ่มเนาะค่ะพุ่นน่ะแล้วเสริมเสียไหลลงนี่ให้เบิ่ง ชืด เบิ่งยืดจนสุดแขนกับบ่ขาดค่ะเส้นขนาดกลางแล้วพี่น้องเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่มึงดูเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้สาวเสริมก็เลยลวกค่ะ1ห่อ1ห่อเบิ่งนี้เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้ทำน้ำยาขนมจีนเองด้วยนะคะวันนี้จากปลาทูเฮ็ดน้ำยาป่นค่ะ แบบเหนียวๆเผ็ดๆป่นล่าๆเนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบป่นใส่กระชายใส่หอมแดงเนาะค่ะอันนี้คือเฮ็ดเอง ได้เหมือดใส่ปะเนี่ย กะหล่ำ ถั่วค่ะ ผักกินกับเฮากับผักอีตูผักชีลาว เบิ่งแหน่บัดเนี่ยคิดอยากมาหลายมื้อแล้วค่ะอยากกินกับป่นนำแต่ว่ามันสีแดงเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่พริกเขียวเสียดายนะหัวดำเราใส่สีแดงพริกแห้งนะคะมันก็เลยแต่ว่ากระแซ่บคือกัน คันเป็นใส่พริกเขียวมันจะเป็นขาวๆนะคะจะเป็นน้ำป่นที่บ่มีสีสันแต่ว่ามันจะได้รสชาติแบบป่นอีหลีกินคู่กับกะปิมาเด้อบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง มา น้ำยาขนมจีนแล้วเสริมเฮ็ดเองเด้อค่ะแต่ว่า บ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสาวเสริมอันนี้ก็สาวเสริมขาต้มเห็ดถ่อมเห็ดอยู่ มาลุยเลยบัดนี้ค่ะ เจ้าบอกว่ามันจะหนัว อ่ะ รู้ว่าเป็นไงงาม ซื้อมา หอมบอกแม่ แซ่บพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกินมาหลายมื้อละ
พอแล้วอย่าเพิ่งกด
ไปสร้างขนมจีนน้ำตาเสริมแล้วลองว่าผิดหวัง อืม อืม อืม
อืมเป็นเด็กดีครับ
แซ่บ อืม นัวนัว
ดูใจว่า เนี่ยแม่มันกินได้ยัง
อืม อืม ตอนแรก กำนันผู้ดำว่าจะเลยไปแง่กันหมดอย่างมาตื้มกัน เขาได้ว่าโอ้ ก็เลยแล้วก็ ลืม อืม อืม
ยากวะ ปุ่นปุ่นเดี๋ยวก่อน
ก็เสียม ร่างเฮ็ดแล้ว แปลกแล้วว่า มันอย่างกับพี่น้องก็สว่าง ว่าสว่างอย่างบุ้ง แซ่บ เขาตำสดด้วยเนี่ยค่ะ กระสายสดหอมสด น้ำไปต้ม อ๋อเธอเดี๋ยวเลย จำปน บ้านเจ้าเสริมปลูกบักแตงบ่คือกันเด้ เจ้าหนึ่งปลูกกรอบเจ้าหนึ่งปลูกอัน
นมสด
ครับ ให้ล่างเฮ็ดซอยมื้อนี้จะพากินเนื้อย่าง
สวัสดีอะไร
ไปครับ
สวัสดีอะไร
ขนมจีน
เรียนเราสุกแล้ว
มาลาไปดมดูไปไม่หอมปะ
ลูกไหนหอมมาดมสิ
ไปเบิ่งขนุนเขาดูไปบีบดูมันนุ่มปะน่ะ
เขาบอกขนมลูกจะมุ่น
ไปดูเลยนะ
เรียน
พาไปดูเลยนะ
ขนุนอยู่ต้นน่ะ มันก็กินน้ำหอมเฟ้ต้องบีบมึงดูเฟ้
ลูกในสุก
ลูกไหน
ลองดมดูสิลูกไหน
ไปเบิ่งมึงมันมีลูกสุกปะมันคือหอมเนี่ย อันนี้คือ บอกว่าเราแซ่บแบบสดเนาะ มาละ10 บาท
ถ้ามันสุกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันหอมไหมมันหอมแล้วนิ่มไหม
นุ่มๆ
เปลือกมันจะนิ่มๆเหรอ
นิ่มแล้วหอมไหม
ลูกนี้อ่ะลองมาดม
ลูกไหน ไหนลูกไหน
ไม่เสียกันหิว พี่น้อง ฝากไว้ในเด้อค่ะเอามาวางไว้ข้างหลังให้พี่น้องเบิ้ง
ไอ้เหี้ย
เพื่อแบบนี้คนออกไปเฮ็ดของสาวเติม
หอมเย็นเลย
อิสานบ้านสาวเฉิ่มพี่น้อง เส้นขนมจีนอบแห้ง มี3สีนะคะสีขาว สี original เป็นสีขาวหอมมะลินะคะ แล้วก็สีขาวกล้องเนี่ยพี่น้องสีน้ำตาลจะเป็นข้าวกล้องแล้วก็ขาวไรเบอรี่เป็นสีม่วงนะคะมี3สีห่อละ35 บาทปริมาณ200 กรัมพี่น้อง คุ้มสุดคุ้มนะคะ บ่ค่อยได้รีวิวดอก เพราะว่าแล้วแต่พี่น้องเพิ่นน่ะนั่นขนมจีนมันก็มีหลากหลายแบรนด์เนาะแต่ถ้าเขาจะเลือกซื้อ อันนี้มันลวกมาแล้วมันเป็นข้าวปุ้นแบบเป็นข้าวปุ้นอีหลี เพราะว่าพี่น้องมันจะกังวล แล้วก็ว่าลวกออกมาแล้วมันคือ วุ้นเส้น ต้องฮะมันก็ปุ้น คนกินปกติก็คือห่อหนึ่งเนี่ย ห่อหนึ่งเนี่ยกินได้5-6เดือน หยิบได้เลยหน่อยไปลวกบึดเดียว ไม่เป็นไรนะ ครับเดี๋ยวขอปุ้นลงอีกครับ ไหนจะมาห้องนะ อ๋อ เสียดายน้ำเพิ่น นะ มันแซ่บ กลายเป็นสิแล้ว ลงจากหน่อยก็ไม่น้อง เบื้องเส้นขนาดเขายืดออกไปแล้ว เว้ย พี่น้องเบิ้ง เนี่ยเราจะมากินเส้นเลี้ยงสิเลยเพราะว่า บ่มักเสด็จน้ำไปไหน มักเลย มักเส้นแบบแลนปื๊ดแลนปื๊ด มันแสบ ผักอีตุกกับแสบกับข้าวปุ้น แล้วไอ้กินยาอีกมื้อน่ะ กินยากับแกงไตปลาค่ะ แล้วบอกว่าเรามันสดเนาะ หวานหวาน เพิ่นมีรายได้ตลอดปีที่ไหนเนาะ กำไรเพิ่นส่วนหลายกะกินเอง แล้วก็ไปฝากไปต้อนพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินอีหยังหลายครับพี่น้อง อันนี้ขายก็คือพอได้มีขายนำเพิ่นซื่อ อิ่มได้บัดนี้ค่ะ อย่าลืมนะค่ะ ฝากไว้นำกับเส้นขนมจีนของสาวเฉิ่ม สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้คือเก่าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ